ดูท่าว่าใบหน้าหล่อขั้นเทพของหนุ่มโดม ปกรณ์ ลัมจะไม่ได้มีไว้ให้สาวไทยกรี๊ดกันเท่านั้นซะแล้วล่ะค่ะ เพราะล่าสุดกระแสความฮอตของละครรักไม่มีวันตาย ที่ส่งออกไป on air ที่ประเทศจีน ก็ได้ใจแฟนคลับตี๋ม้วยไปเต็มๆ ถึงขนาดต้องส่งเทียบเชิญหนุ่มโดมไปเดินหล่อๆบนพรมแดงในงานเทศกาลหนังที่ประเทศจีน พร้อมกับหนุ่มมาริโอในวันพรุ่งนี้แล้วด้วยค่ะ
ทุกคนแบบรู้จักเราในในฐานะว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแบบคุณไตรภูมิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกทาบทามให้ไปเล่นละครที่นู่น จากนั้นเนี่ยก็ถูกทาบทามให้ไปเดิน Red Carpet ที่ Film Festival ที่นู่น เพราะว่าเพราะว่าจะมีผลงานเร็วๆนี้ละครจีนถ้าเริ่มจริงๆก็ปีหน้าครับ เพราะผมมีละครที่ไทยอยู่ปีนี้ต้องเปิดกล้องที่เมืองไทย
ที่จะจัด meeting ของแฟนคลับชาวจีนไหม
ก็เนี่ยไปคราวนี้มี meeting ด้วยครับ ใช่ใช่ ก็เนี่ยเตรียมพูดจีนไว้อะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
และความฮอตของหนุ่มหล่อขั้นเทพคนนี้ก็ยังไปเข้าตาผู้สร้างหนังฮ่องกงจีบเล่นหนังประกบนางเอกสัญชาติจีนเรียบร้อยแล้วด้วย
ก็หนังฮ่องกงก็มีดราม่าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็คุยกันอยู่ครับยังยัง
เป็นพระเอกหรือเปล่า
อ่ะแน่นอน <laughs> คือเราเคยทำงานต่างประเทศมาเยอะพอสมควรนะแต่ว่าเราไม่เคยไปเล่นละครก็เพิ่งเล่นเรื่องแรกละครเวทีก็เรื่องแรกเล่นเสร็จมีคนไปติดต่อ ผมรู้สึกว่าเราก็คงต้องเตรียมตัวให้พร้อมอะไรเงี้ยเพื่องานเนี่ยออกมาที่ดีไม่เสียชื่อคนไทย
ถึงงานจะรุมเยอะขนาดไหนแต่หนุ่มโดมก็เตรียมเคลียร์คิวไปร่วมยินดีน้องเพนแฟนสาวแบบตัวเป็นๆในงานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยบูรพาอย่างแน่นอน และแม้ว่าแฟนสาวจะเคยช่วยงานที่บริษัทของหนุ่มโดมมาบ้างแล้ว แต่เจ้าตัวก็ไม่คิดกักไว้ ยอมตามใจให้น้องเพนไปเรียนต่อปริญญาโทตามที่ตั้งใจค่ะ
ก็จะต่อภาคแบบอินเตอร์อะไรประมาณนี้ก็เลยต้องไปเรียนพวกภาษาพวกอะไร
แล้วอนาคตจะรับน้องเพนเป็นพนักงานประจำไหมคะ
ไม่ได้ทำ โอ้ยอย่าเลยบริษัทผมเล็กๆพี่เอาแบบให้เขาไปอยู่ดีๆดีกว่า
ส่วนเรื่องสละโสดหนุ่มโดมย้ำหนักแน่นว่ายังไม่คิดถึงเรื่องนี้ ขอเวลาให้ตัวเองและแฟนสาวได้ใช้ชีวิตหนุ่มสาวให้เต็มที่กันก่อนค่ะ